終わりやん。あ。
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hok ค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติสุดระทึกจากทั่วโลก วันที่ 10 สิงหาคม พศ 2568 ชาวตุรกีผวาอีกครั้ง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.1 ด้วยความลึกเพียง 11 กิโลเมตร เป็นเหตุให้อาคาร 16 หลังพังถล่มในทันที มันหลอกหลอนด้วย Aftershock อีก 20 ครั้ง ตั้งแต่ขนาด 3.5 ไปจนถึง 4.6 เหตุการณ์สุดระทึกนี้เกิดขึ้นราว 19:53 น.ตามเวลาท้องถิ่นของตุรกี จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองบาลิกีเซอร์ ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ แรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ไกลถึงนครอิสตันบูล ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 280 กิโลเมตร มีผู้เสียชีวิต 2 ราย เป็นชายชราวัย 81 ปี และเด็กหญิงวัย 1 ขวบ ช่างน่าเศร้าเหลือเกินค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 29 ราย แต่โชคดีที่ไม่มีใครสาหัส
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Yıkıldı yıkıldı. Allah'ım.
วันที่ 11 สิงหาคม พศ 2568 เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเมืองเดราดุน ในรัฐอุตตราขัณฑ์ของประเทศอินเดีย วัวและควายตัวแล้วตัวเล่าถูกกระแสน้ำซัดไปอย่างบ้าระห่ำ เมื่อถนนได้กลายเป็นแม่น้ำที่เชี่ยวกราก
गाड़ी आ रही।
ना ना निकल उधर हो गया, उधर
निकल जाएंगे निकल जाएंगे।
วันที่ 10-11 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ชาวญี่ปุ่นเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมและดินถล่มอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่ยามากุจิ คิตากิวชู และคุมาโมโตะ ที่ประสบฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและรุนแรง จากความกดอากาศต่ำ และแนวปะทะอากาศที่อยู่กับที่เป็นเวลานาน สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น ได้ออกประกาศเตือนภัยฝนตกหนักในระดับสูงสุด ซึ่งเป็นระดับที่ประชาชนกว่า 3 ล้านคนในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องอพยพในทันที ที่คุมาโมโตะ มีปริมาณน้ำฝนสูงถึง 370 มิลลิเมตรภายในเวลา 6 ชั่วโมง ซึ่งเป็นปริมาณที่มากกว่าค่าเฉลี่ยของเดือนสิงหาคมเกือบ 2 เท่า เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายเมือง บ้านเรือน ร้านค้า และรถยนต์จมอยู่ใต้น้ำลึกกว่า 1 เมตร ถนนหลายสายถูกตัดขาด และมีรถยนต์ถูกกระแสน้ำพัดพาไป
終わりやん。あ、ここさ通っていけん？向こうに。向こう、おー。
やばい。あ、やばい。これやばいよ。
どっかに。
ここで止まるとやだ。確かに。
ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม พ.ศ. 2568 พื้นที่มิลวอกีเคาน์ตี้ในรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกา ได้เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์ ปริมาณน้ำฝนสะสมสูงถึง 178 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นฝนที่ตกหนักที่สุดเป็นอันดับ2ในประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ จนระบบระบายน้ำของเมืองไม่สามารถรองรับได้ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนน และพื้นที่ลุ่มต่ำถูกน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว รถยนต์จมน้ำมิดคัน ระดับน้ำในแม่น้ำมิลวอกีที่เอสตาบุกพาร์ค สูงขึ้นถึง 3.41 เมตร ซึ่งทำลายสถิติเดิมที่เคยบันทึกไว้ในปี 2010 สนามบินนานาชาติมิลวอกีมิเชลได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยรันเวย์ส่วนใหญ่และอุโมงค์ทางใต้ดินถูกน้ำท่วม นี่คือสภาพโรงจอดรถที่ถูกน้ำท่วมสูง รถยนต์จำนวนมากจมแช่อยู่ใต้น้ำ
Oh my God, record this shit! Record this shit, we made it! We made it, nigga! We made it through the fucking tsunami! Bitch, we made it! Look at this shit!
เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2568 เขตยูจงในมณฑลกานซู่ ประสบอุทกภัยและดินถล่มรุนแรง หมู่บ้านพังราบเป็นหน้ากลอง มีผู้เสียชีวิต 15 ราย และสูญหาย 28 ราย เมื่อก้อนหินขนาดใหญ่เท่ารถยนต์กระจัดกระจายไปทั่วพื้นดิน บ้านหลายหลังไหลลงไปในแม่น้ำ และอีกหลายหลังก็ถูกฝังกลบอยู่ใต้ดิน เสียหายมากกว่า 2,540 หลัง มีประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า 30,000 คน เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณกว่า 100 ล้านหยวนเพื่อบรรเทาภัยพิบัติ และสั่งการให้เร่งค้นหาผู้สูญหาย ผู้ประสบภัยเล่าว่า เหตุการณ์นั้นรุนแรงเทียบเท่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เสียงก้อนหินขนาดมหึมากระทบกันดังก้องไปทั่วบริเวณ บ้านเรือนสั่นสะเทือนราวกับจะพังถล่ม และคืนวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2568 น้ำท่วมฉับพลันบนเกาะเซาบิเซนเต ของสาธารณรัฐกาบูเวดี รัฐหมู่เกาะในแอฟริกาตะวันตก ทำให้มีผู้เสียชีวิต 7 ราย และสูญหายอีกจำนวนมาก หลังพายุโซนร้อนเอรินถล่ม ทำให้มีฝนตกหนักมากถึง 163 มิลลิเมตรภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง จนทางการต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน รถยนต์หลายคันถูกพัดหายไปกับสายน้ำ ขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมค่ะ หากท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ต้องการสนับสนุนให้ช่อง Hok มีแรงสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาอย่างสม่ำเสมอ สามารถร่วมสนับสนุนผ่านการสแกน QR Code หรือผ่านเลขบัญชีที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ ทุกๆการสนับสนุนจากท่านไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าใด คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ต่อช่องอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณคุณนิจารี คุณนิธิอิฐ คุณนวรัตน์ คุณสมนึก คุณพิษณุ คุณสมนึก และผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนช่องอย่างดีเยี่ยม ขอให้ผู้อุปการะคุณทุกท่านได้คืนกลับไปเป็นหมื่นๆเท่าค่ะ ตลอดจนขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน การสนับสนุนอันล้ำค่าจากทุกท่านคือแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้ช่องมีพลังผลิตคลิปออกมาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ความปรารถนาดีและน้ำใจที่ทุกท่านได้มอบให้ ย้อนกลับไปเป็นความสุข ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะอยู่เคียงข้างกันเช่นนี้ตลอดไปค่ะ โดยเฉพาะในยามที่ช่องประสบปัญหาใหญ่เช่นนี้ และที่สำคัญ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ